สีผมที่เราเนี่ยได้ทำทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เงินน่ะหมดไปกับการทำผมเป็นหมื่น
Violet Purple ย้อมผมขนาดนี้ถ้าผมไม่เสียมันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะอุ้ยเขาบอกว่าฉันสวยฉันน่ารักมันจะครบทุกแม่สีแล้วอะทุกคน Hi welcome back to my channel นะคะ meenamalist นะจ๊ะใครยังไม่สับสับด้วยเด้อวันนี้นะคะก็จากจะมารีวิวสีผมที่เราเนี่ยได้ทำทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คือ
ปีเนี้ยตั้งใจแบบที่จริงตั้งใจว่าจะไม่ทำสีผม
แต่ทำทุกเดือนเลยอะ
คือแบบเงินน่ะหมดไปกับการทำผมเป็นหมื่นอ่ะทุกคนเพราะว่าที่อเมริกาคือทำผมแพง วันนี้ก็เลยรีวิว
กันสักหน่อยจ้า มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ สีแรกก็คือสีนี้ก็คือข้างหน้าคือเป็นสีทอง ข้างหลังเป็นผมดำ คือตอนนั้นอะมี reference เป็นแบบเจนนี่แบล็คพิงก็คือเริ่มทำตั้งแต่แบบปลายปี สองพันยี่สิบ ก็สีนั้นอะก็คือแบบอยากทำมาก
อยากแบบเก๋เก๋อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปทำแล้วคือช่วงนั้นนะบอกเลยว่า คือแบบหาช่างทำผมยากมากเพราะว่าล็อกดงล็อกดาวน์อ่ะเพื่อนๆแล้วแบบเออก็แบบไปขอเพื่อนเพื่อนทำให้หน่อย เพื่อนก็ทำให้ก็ได้มาแบบนี้แล้วแบบสีเนี้ยเป็นสีที่อยู่นานที่สุดนะ อยู่ตั้งแต่ต้นปีถึงแบบเมษา ก็คือสี่เดือนที่แบบไม่ทำสีเลยสี่เดือน ช่วงนั้นคือผมดีมาก
แล้วก็จริงๆป่ะสีเนี้ยเป็นสีที่ชอบที่สุดในรอบปีแหละ เป็นสีเนี้ยคือชอบมาก ก็เลยกลับมาทำอีก ต่อไปสีที่สอง คือต้องบอกว่าแบบตอนนั้นไม่รู้อะไรเข้าสิงตัวเองเว้ย คือทำผมสีส้มอะทุกคนแล้วเข้าใจปะ แล้วก็ไปทำร้านเกาหลี
เพราะคิดว่าแบบถ้าทำผมสีส้มมาต้องทำร้านเกาหลีเท่านั้นไม่ยอมไปทำกับเพื่อนคนเดิมแล้วคือผลที่ได้ก็คือแบบด้วยความที่ข้างหน้าข้างหลังมันไม่เท่ากันเว้ยแล้วสีผมมันทุเรศมากอะมันแบบเหมือนหลังแดงหน้าส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคือไม่ชอบมากๆคือแบบโคตรเฟลเลย
หลังจากนั้นน่ะ ก็เลยไปทำแบบไปแก้กับเพื่อนคนเก่าที่ทำผมแบบเจนนี่ให้อ่ะ ก็เป็นแบบพอแก้มันก็ค่อนข้างแก้ยากใช่ป่ะ แต่แบบก็ได้สีที่ถูกใจเป็นแบบพาสเทลหวานหวานอ่ะ แล้วแบบไปทะเลพอดีก็เลยแบบเป็นแบบ Little Mermaid ไปเลยเป็น Ariel ขึ้นมาทันที ก็ชอบนะสีเนี้ย แต่ว่า
ว่าช่วงนั้นอะที่เป็นผมสีแบบสีแอเรียลสีลูกกวาดสีอะไรอย่างเงี้ยมันอะกำลังจะเข้าช่วงซัมเมอร์ที่เราอะจะต้องไปทะเลไปนู่นไปนี่
แล้วสีเนี้ยกับผิวแทนอะมันไม่ได้แม่ คือมันจะเป็นแบบมันจะแปลกมันจะไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจว่าแบบอ่ะไปทำผมเข้มละกัน แล้วก็เลยตัดสินใจไปกับเพื่อนคนเดิมค่ะเจเดน ไปทำผมดำน้ำเงิน แล้วก็คือด้วยความมี reference เป็นแนนโนอะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลกมากทำไปได้ไงวะตอนนั้นคิดอยู่แบบ
มีนามิโนะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ
เออแต่ว่าก็รู้สึกว่าผมดำก็รู้สึกดีใช่ไหม แต่พอ ไม่ถึงเดือนอะทุกคน ด้วยความเป็นสีดำน้ำเงินอะพอสระสระไปสักพักนึงอะผมอะมันก็หลุดออกมาเป็นสีเทา ซึ่งก็สวยอยู่นะ ฉันก็ว่าก็ดีสวยอยู่ ก็อยู่อย่างนั้นนะประมาณเดือนนึงก็รู้สึกว่าอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ฟอกมาขนาดนี้แหละ เอาอีก มาก็ต้องมาให้สุดตัดสินใจ อยากแบบ ไหนๆก็ขนาดนี้ก็อยากเป็น Dirty Blonde อยากเป็นบาร์บี้ ก็เลยกลับไปอ้อนวอนเจเดนให้แบบกัดจาก
เทาหมดอันเนี้ยมาเป็นผมแบบ dirty blonde คืออันเนี้ยเป็นการกัดนานมาก แต่แบบดีมากที่แบบผมไม่เสียเพราะว่าแบบเจเดนน่ะดูแลผมดีมาก
ได้เป็น Dirty Blonde แบบนี้จ้า ฉันว่าฉันสวยอยู่นะสีเนี้ยได้อยู่ เออ แต่ว่า นั่นแหละ แต่อย่าลืมนะว่าแบบการที่เราทำผมบลอนด์นะทุกคน เราต้องใช้แชมพูสีม่วง ให้มันฆ่าผมสีเหลือง หรือฆ่าสีแดงตลอดเวลานึกออกไหมแล้วมันใช้แชมพูม่วงบ่อยๆเราก็รู้สึกว่าแบบผมมันไม่ค่อย healthy ผมมันแข็งถึงจะบำรุงแล้วบำรุงอีกอะไรก็ตาม บางวันมันก็เหลืองบ้างวันมันก็ขาวบ้าง ตามว่าแบบเราใช้แชมพูม่วงหรือเปล่า ทีเนี้ย วันนั้นคิดอะไรก็ไม่รู้ ไหนๆผมก็ขาวแล้ว กูเอาอีกจ้ะ นี่ เปลี่ยนมาเป็นผมสีม่วงเลยจ้า ม่วงมาก violet purple แบบเอาให้สุดอะแม่
แล้วพอผมอย่างเงี้ยคือแบบไปไหนใครก็มองเพราะว่าแบบสีมันเด่นมากแบบว่าอยู่ในหาดอะคนเห็นทั้งหาดอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าชอบไหมฉันว่าฉันก็ได้นะสีม่วงอะฉันก็รอดอยู่นะ
แล้วพออยู่ไปสักพักสักพักสักพักสีมันก็หลุดหลุด fade fade มาเป็นแบบว่าบลอนด์ขาวๆม่วงๆแบบว่าสีแบบ สวยๆน่ารักน่ารัก ก็ยังไม่หยุดอีกอะมีนาเป็นเป็นอะไรเนี่ยถามตัวเองเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็เลยแบบไปย้อมผมสีน้ำเงิน เพราะว่าตอนนั้นอะอินแบ็คพิงที่รีวิวไปของแบ็คพิงที่เป็นแบบจีซูอะก็คือไปซื้อสีนั้นมาย้อม ก็ได้เป็นผมสีน้ำเงินฟริ้งมาก สวยมากชอบมาก แต่แบบรู้สึกว่าผมมันกระด้างนิดนึงนะ พอแบบใช้อันเนี้ยย้อมอะ เออ แต่ว่าก็ยังมันแต่มันก็ปกติอะย้อมผมขนาดเนี้ย ถ้าผมไม่เสียมันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะ เออ แล้วช่วงนั้นก็คือไปตัดผมมาด้วย เพราะว่าแบบพยายามเอาผมเสียออกอะไม่งั้นมันแบบหวีแล้วผมมันก็จะร่วงร่วงร่วงไง เออ แล้วต่อไปอะพอผมสีน้ำเงินอะ มันก็ fade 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 ใช่ป่ะมันก็จะเป็นสีเทา ก็สวยแหละ แต่ว่าด้วยความที่อยากจะไปนิวยอร์กอะเนอะ คือแค่เนี้ยรู้สึกว่าไม่พอ ต้องเอาอีก ต้องเอาให้มันหนัก เอาให้มันสุด สรุปก็คือตั้งใจว่าจะทำแบบข้างบนน่ะดำข้างล่างขาวใช่ไหม ก็เลยไปซื้อสีของ Overtone สีของ Overtone เนี่ย เขาเป็นสีผมวีแกนที่เป็นเหมือนแบบ temporary color นะคะ ที่แบบดังที่อเมริกา ไม่รู้ว่าใครรู้จักหรือเปล่า เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ เรารู้สึกว่าใช้อะผมมันจะไม่เสียเลย ซึ่งเราก็ซื้อแบบสีดำเข้มมาเลย แต่ปรากฏพอย้อมค่ะ สีมันก็เป็นสีน้ำเงินเว้ยแบบเป็นน้ำเงินเข้มอะครึ่งหนึ่งแล้วข้างล่างเป็นสีเทาอะแล้วก็ต้องไปแบบนั้นเพราะว่าแบบ ไม่ได้คาดคิดว่าแบบสีผมมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันออกมาเป็นอย่างนั้นก็รับสภาพไปแต่ถามว่าเลิศไหมก็เลิศแต่ว่าไม่ได้ชอบแบบไม่ได้อยากได้น้ำเงินเทาอยากได้ดำเทาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรสระผมไปเรื่อยๆอะภายในหนึ่งอาทิตย์อะจากสีน้ำเงินนั้นนะทุกคนมันหลุดเป็นสีม่วงแบบเนี้ย เออแล้วแบบคือวันนั้นไปร้านทำผมก็คือไปตัดผมอีกรอบที่นิวยอร์กเพราะว่าแบบผมมันเสียแล้วอะคือมันไม่ไหวอะผมมันบอกว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องตัดออกก็ไปตัดให้สั้นถึงบ่าทีเนี้ยพอตัดเสร็จแล้วก็สระผมนู่นนี่นั่นแล้วผมก็เป็นสีม่วงตอนใดก็งงเออมันเปลี่ยนสีเองได้เหรอวะเดี๋ยวนี้งงเหมือนกันงงใจแต่ด้วยความที่แบบไม่ได้ชอบสีแบบอย่างนี้แล้วอะปลายปีอะพอมันจะเริ่มเข้าแบบหน้าหนาวอะก็อยากได้โทนสีแบบ warm warm อุ่นๆไม่ได้อยากแบบจัดจ้านเซ็กซี่ซูซ่ามากมายเพราะว่าแต่งตัวเยอะไม่ได้เพราะว่ามันหนาวอะเนาะ ก็ไปทำสีของ Bubble อยู่แล้วค่ะเนี่ยรอบนี้อยากเป็นเจนนี่พออยากเป็นเจนนี่อ่ะก็เลยไปทำสี choco brown พอทำผม choco เสร็จใช่ไหมกลับไปเจอผู้ชายผู้ชายบอกว่าเฮ้ยเธอวันนี้เธอ pretty อ่ะอุ้ยเขาบอกว่าฉันสวยฉันน่ารักอะรอบเนี้ยปกติมันไม่เคยชมอะไรเลยเลย รอบนี้ชมแสดงว่าสีเข้มอะเกิดกับเราที่สุด อืมแต่ลึกๆก็อยากแบบทำผมเข้มอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันเอือดแล้วอะกับผมอ่อนอะทำมาทั้งปีอะนึกออกไหมทำจะครบทุกแม่สีแล้วอะทุกคน แล้วพอไม่นานไม่ถึงเดือนอีสีนั้นอะอีสีที่ลงไปของ สีเจนนี่อ่ะมันก็หลุดใช่ไหมมันก็เป็นน้ำตาลอ่อนด้วยความที่แบบเบสผมเราอ่ะมันอ่อนมากมันก็หลุดเป็นน้ำตาลอ่อนเลยตัดสินใจโอเคจะทำผมเข้มแล้วแล้วก็ ตั้งใจว่าแบบจะค่อยๆเล็มผมเสียออกไปเรื่อยๆเพราะว่าแบบมัน <laughs> มันเกินเยียวยาแล้วว่าเพื่อนๆ ก็ไปร้านทำผมรอบนี้ก็คือทำเป็นสีนี้จ้าสีปัจจุบันให้มันแบบมีความเยี่ยวๆหน่อยตรงนี้แล้วข้างนอกก็เป็นสีดำซึ่งฉันว่าก็ได้อยู่อะไรอย่างนี้คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าได้นะเออ ก็ ทั้งหมด ปีนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละไม่น่าจะทำสีอะไรเพิ่มอีกแล้วถ้าจะมีอีกก็คือคงแบบอาจจะตัดสั้นถึงคางอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวจะกลับไทยก็จะแบบไปบำรุงให้เต็มที่แล้วก็คิดว่า น่าจะพักปีหนึ่งเพราะว่าอยากพักผ่อนให้ผมพักผ่อนนิดนึงอะเนาะ เราเดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวดีกว่าว่าเราอะใช้อะไรบำรุงผมบ้างเพราะว่าที่จริงอะถ้าเราไม่บำรุงเลยเนี่ย มันไม่รอดมาถึงทุกวันนี้แล้วค่ะเพราะว่าย้อมขนาดนั้นทุกเดือนอะเพื่อนๆ อะใครชอบไม่ชอบอะไรคอมเมนต์มาชอบสีไหนที่สุดคอมเมนต์มาเลยจ้ะใต้คลิปเผื่ออาจจะทำอีกมั้ง แล้ววันนี้นะคะก็รีวิวจบเท่านี้นะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้ามา ลงอัปเดตอะไรใหม่ๆให้วันนี้ไปกันนะจ๊ะบ๊ายบาย